เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้ราคาไม่แพงด้วย 25,500 บาทเท่านั้นเองราคาจักรยานครับรถยนต์ราคาจักรยาน Mitsubishi e-car นะครับเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีสีสันยังสวยอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเล่มเอกสารชุดโอนครบๆ เกียร์ธรรมดาครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับพิกัดดูรถอยู่กาญจนบุรีท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ก็ออกไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สีสันมีตำหนิริ้วรอยบ้างครับโดยมากจะเป็นตามกันชนนะครับ ตอนนี้แล้วก็รีวิวดูรอบคันก่อนนะครับกันชนหน้าหลังจะมีเยอะหน่อยนอกนั้นก็ยังสวยงามไม่น่าเกลียดเครื่องเกียร์ดีวิธีใช้งานได้สบายถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็คุ้มๆนะครับ เกียร์ธรรมดาเบาะผ้า ด้านหน้าไม่ขาดนะครับด้านหลังมีปีกตะเข็บบ้างตามรูปนี่นะครับ หน้าต่างไฟฟ้าเครื่องเดิมๆข้างหน้าเรียบๆเลย ซุ้มโช้คซ้ายขวาไม่มีรอยชนหนักครับภาษี66เล่มชุดโอนครบๆสนใจสายตรงเข้าไปได้นะครับไปดูทดลองขับกันก่อนสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ